สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ สองร้อยยี่สิบหก ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากประเด็นคำถามนะครับจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุด ประเด็นคำถามอาจจะมี สองสาม ประเด็นอยู่ในคำถามเดียวกันก็คือประการแรก ถามว่ามังคุดไม่แตกใบอ่อน แล้วเราจะแก้ไขอย่างไร ประการที่สอง ในสภาพของมังคุดที่เจอในสวน มีสภาพที่ลักษณะดังในภาพก็คือลักษณะเป็นมังคุดที่มีสภาพต้นทรุดโทรม ลักษณะใบเล็กแคละแกลนบางครั้งก็เป็นยอดแห้ง คล้ายๆกับทุเรียนที่เป็นยอดเป็นไม้กวาด ข้อสั้นใบเล็กแคละแกลนใบก้านเหลือง คือประเด็นองค์ประกอบสำคัญเราต้องแยกประเด็นคำถามให้ออกชัดเจนนะครับว่า ประการที่หนึ่งเรื่องของการไม่แตกใบอ่อนนั้นเป็นเรื่องปกติของมังคุด เพราะว่ามังคุดในหนึ่งร้อยต้นในสวนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีแตกใบอ่อนสามสิบต้นใบกลางเพสลาดสามสิบต้นไม่แตกสามสิบต้นอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ในสภาวะของคำถามที่ตรงเกี่ยวข้องกับสภาพต้นทรุดโทรมผมให้ท่านนึกถึงเรื่องหนึ่งครับกรณีของอาการของใบของไม้ผลที่แสดงที่ยอดเนี่ยเป็นลักษณะของอาการที่คล้ายกับทุเรียนที่เป็นยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดเป็นก้านธูปซึ่งหลายท่านก็ไปสรุปแบบฟันธงกันว่าเป็นแมลงซึ่งก็เป็นแค่องค์ประกอบเดียวแต่ในส่วนของความจริงแล้วอาการที่เป็นยอดแห้งของทุเรียนหรืออาการยอดที่ไม่พัฒนาของมังคุดก็เกิดจากระบบรากทั้งหมดจะเกิดจากระบบรากซึ่งเราเคยอธิบายไว้ว่าการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารไม่สามารถส่งขึ้นไปได้คือระบบรากเสียหายทีนี้ถ้าเราเจาะเข้าไปในส่วนของมังคุดก็คือในส่วนของโครงสร้างหลักรากของมังคุดซึ่งมีความลึกอยู่ประมาณแปดสิบเซนไม่สามารถทำงานได้เมื่อไม่สามารถทำงานได้ระบบการเจริญเติบโตก็จะไม่สามารถที่จะส่งน้ำธาตุอาหารขึ้นไปสู่กระบวนการเจริญเติบโตได้ก็จะทำให้ยอดนั้นเล็กแคละแกร็นส่วนกรณีสาเหตุที่รากไม่สามารถทำงานได้มันก็จะมีมูลเหตุหลักมาจากโครงสร้างของดินในตำแหน่งตรงนี้เต็มไปด้วยน้ำคือหมายความว่าถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดสังเกตครับท่านเดินทางไปในสวนมังคุดเราจะพบว่าต้นไหนก็ตามที่มีอาการใบเล็กข้อสั้นใบเล็กแค่กันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นที่มีพื้นที่ต่ำเป็นพื้นที่น้ำไหลเป็นพื้นที่มีดินเรนมีดินฝุ่นมาปริดตามพื้นโคนต้นหรือเป็นหลุมแอ่งก็จะกลายเป็นอาการดังกล่าวสาเหตุก็คืออากาศไม่สามารถที่จะลงไปแทนที่ได้นี่คือประเด็น เขาเรียกว่าปัญหาหรือปัจจัยหลัก เพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าไปสู่แนวทางการจัดการแก้ไขที่ถูกต้อง ในกรณีที่เราทำสวนมังคุดนี่นะครับเราอาจจะเห็นภาพว่ามังคุดบางสวนเจริญเติบโตดีมีการแตกใบอ่อนเป็นปกติ บางต้นอาจจะไม่มีการแตกใบอ่อนหรือแตกเล็กน้อย บางครั้งยอดที่เราเห็นก็มีอาการเล็กแค่กันแต่มองโดยภาพรวมนั่นก็คือเรื่องของการเจริญเติบโตที่ไม่ได้ผิดปกติอะไร การแตกใบอ่อนอาจจะแตกได้และไม่แตกได้แต่ขอให้มีปริมาณและคุณภาพใบที่ดี ส่วนในกรณีที่เราอาจจะไปพบบางต้น ที่มีสภาพ ปกติ ใบดี ไม่แตกใบอ่อน เราก็คงไม่ต้องไปให้น้ำหนักความสำคัญกับปัญหาสภาพดังกล่าวเพียงแต่เราอาจจะเข้าไปสู่ขบวนการจัดการให้เขาแตกใบอ่อนต่อไป ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาย้อนดูครับ กรณีสภาพต้นทรุดโทรมใบเล็กใบแคระแกนใบข้อสั้น ประเด็นนั้นผมได้สรุปเป็นประเด็นหลักก็คือโครงสร้างของดินซึ่งเต็มไปด้วยน้ำ อากาศไม่สามารถลงไปแทนที่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหา อาการดังกล่าวของมังคุดในต้นเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ถ้าเราคิดว่าเรามีปัจจัยเพียงพอเราจะบำรุงเราจะพ่น ผมเรียนว่าท่านไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวเป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการคือการปรับโครงสร้างการ เตรียมในส่วนของการเติมอากาศลงไปในดินการเจาะร่องระบายน้ำการพรวนดินการใส่อินทรีย์วัตถุการใช้สารกระตุ้นราก นั่นคือโครงสร้างหลักที่เราจะต้องดำเนินการ ส่วนบางครั้งเราอาจจะพบเป็นบางจุดบางต้น บางกิ่ง ลักษณะ มังคุดของเรา มีสภาพไม่แตกใบอ่อนใบก้านใบเล็ก อันอาจจะเกิดจากกรณีที่เป็นเฉพาะบางต้นบางกิ่งนั่นก็คือเรารู้กันดีครับว่ากิ่งมังคุดของเรานั้นอาจจะไปอยู่ในช่วงที่ปีที่ผ่านมาเก็บเกี่ยวแล้วกิ่งดอก กรณีกิ่งดอกเขาจะเป็นอาการบางต้นบางกิ่งเท่านั้น ในต้นนั้นก็จะเป็นแค่บางกิ่งเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะสรุป ว่าเป็นกิ่งดอกให้เข้าใจว่าจะเป็นเฉพาะบางกิ่งบางจุด หรือบางต้น นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะให้เพิ่มรายละเอียดเข้าไปคือไม่ใช่ว่าเราสรุปว่ากิ่งดอกอย่างเดียว สาเหตุของอาการกิ่งเดาะมิใช่ว่าจะเกิดจากคนที่ไปเหยียบและเก็บเกี่ยวเท่านั้น กรณีที่เรามีทรงพุ่มลักษณะกิ่งที่ทอดยาวนะครับขาดกระบวนการตัดปลายหรือตัดแต่งกิ่งตัดยอด ก็จะทำให้กิ่งนั้นทอดยาวออกไปแล้วก็มีน้ำหนักเมื่อมีน้ำหนักมาก เวลาที่เราไปทำการเก็บเกี่ยว เราก็จะทำให้กิ่งนั้นเดาะ อย่างกรณีในภาพเราจะเห็นนะครับว่าเนี่ยมีการตัดแต่งแล้วแต่พอในรุ่นถัดไป สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการคือตัดปลายตัดปลายตัดปลายเหล่านี้เพื่อลดน้ำหนัก และก็จะทำให้กิ่งใหญ่แข็งแรง ตรงนี้ เราก็จะต้องเข้าไปสู่กระบวนการ คือป้องกันอาการกิ่งเดาะอันเกิดจากกิ่งที่ทอดยาวเกินไป ด้วยการตัดแต่ง ในกรณีกิ่งที่เดาะนั้นบางครั้ง เราอาจจะมองแล้วประเมินเราก็จะมี ส่วนในการใช้วิธีการก็คือดึงโยงหรือการค้ำยันหรือการค้ำโยงก็เป็นประเด็นหนึ่ง นี่คือประเด็นในส่วนของสิ่งที่เราต้องเข้าใจ ทีนี้เรามาดูประเด็นโครงสร้างหลักครับ โครงสร้างหลักของมังคุดของไม้ผลทุกชนิดเหมือนกันคือแสงแดดอากาศถ่ายเทนะครับแล้วก็ในส่วนของ การเจริญเติบโต พื้นที่ ของโคนต้น จะต้องมีความโปร่งความโล่งมีการระบายน้ำที่ดีเขาก็เจริญเติบโตเป็นปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปพบว่ามังคุดต้นเหล่านั้นไม่แตกใบอ่อน ไม่แตกใบอ่อน แต่สภาพใบ ไม่ได้ปกติก็คือมีการไม่แตกใบอ่อนเป็นระยะเวลายาวนานเป็นปี สภาพต้นทรุดโทรม ลักษณะลำต้นมีการขับยางออกมาเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลแก่ นี่คือการบอกให้รู้เลยครับว่านี่คืออาการที่เป็นอาการขั้นรุนแรง เราเรียกว่า โรค หงอย ของไม้ผล ไม่ตายแต่ไม่โตแล้วก็ไม่แตกใบอ่อนสภาพใบก็จะเป็นหงอยทรุดโทรมอยู่อย่างนี้ ประเด็นตรงนี้อยากจะให้เข้าใจครับว่านี่คือ ประเด็นหลัก โครงสร้างของดินครับเป็นปัญหาคืออินทรีย์วัตถุการระบายน้ำอากาศไม่ได้ลงไปบางครั้งมีจุลินทรีย์มีเชื้อรามีเห็ดเข้าไปร่วมทำลายซ้ำ โดยตระกูลสาหร่าย สาหร่ายเหล่านั้นเป็นสาหร่ายที่เข้าไปทำลายระบบราก เพราะฉะนั้นอาการตรงนี้ถือว่ารุนแรง การที่เราจะไปแก้ไขปัญหาอาการต้นไม่แตกใบอ่อน แล้วทรุดโทรมเราก็จะต้องปรับโครงสร้าง โดยการจัด สิ่งที่ต้องอธิบายต่อคือการวางระบบ ระบายน้ำ เราอาจจะต้องทำการจัดการวัชพืชก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกให้รู้ว่ามังคุดต้นนี้ในอนาคตมีโอกาสที่จะเกิดอาการโรคหงอยได้เพราะอะไรเพราะเราจะเห็นนะครับว่า หญ้าตระกูลแห้วหมูหญ้าตระกูลกก เกิดขึ้นจำนวนมากมายในบริเวณตรงนี้เพราะว่าดินฝุ่นดินเลนไหลมารวมกัน เมื่อไหลมารวมกันแล้วมันก็จะเกิดละอองดินเมื่อเกิดละอองดินก็จะเกิดวัชพืชดังกล่าวตระกูลกก นี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาณบอกเลยนะครับว่า สิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือ หนึ่ง เราจะต้องขุดร่องวางระบบระบายน้ำ เพื่อปรับโครงสร้างของความชื้นตรงนี้ให้เป็นอากาศไหลลงไป กรณีของมังคุดเนี่ยจะต้องขุดลึกกว่ากรณีของทุเรียนทุเรียนนั้นอาจจะแค่แปะ ประมาณ ลึกประมาณสักสามสิบเซน ในร่องสวนในร่องโคนก็อาจจะแค่หกนิ้วเจ็ดนิ้วแต่ถ้าเป็นมังคุด เราจะต้องเปิดร่องให้ลึก สามสิบเซนให้ไหลลงไปส่วนในบริเวณโคนต้นนั้นเราอาจจะต้องใช้วิธีการปรับปรุงการพรวนดินการจัดการ การเปิดร่องเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะดึงน้ำจากในส่วนของ ตำแหน่ง เราอาจจะใช้ร่องเหล่านี้ เป็นแรงงานคนหรือแรงงานเครื่องจักรก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องปฏิบัติ ในลำดับแรกสำหรับต้นที่มีสภาวะทรุดโทรมโรคหงอย ประการต่อมาเราก็จะต้องปรับโครงสร้างของดินในบริเวณโคนต้นอินทรีย์วัตถุ การพรวนดินทำได้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำมันก็จะมีอาการ ทรุดโทรมอยู่อย่างนี้แล้วก็ล้มตายได้ภายในระยะเวลาสามปีสี่ปีห้าปีแต่ถ้าเราตัดสินใจนะครับมีการพรวนรอบนอก คือการขุดดินหรือการพรวนดินเนี่ยเป็นการพรวนรอบนอกกระตุ้นให้ดินเปิด เอาขี้เลนออก แล้วตีดินเข้ามา หลังจากนั้นเราก็ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุที่ มีคุณภาพ ง่ายราคาประหยัดก็คือขี้ไก่ เราก็มาใส่โรยปรับพื้นที่ตรงนี้ หรือท่านอาจจะมีส่วนของการตีดินขึ้นมาแล้วเอาขี้ไก่มาโรยทับ แล้วก็เติมในส่วนของสารกระตุ้นราก ตรงนี้จะช่วยได้อย่างดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของโครงสร้างหลักคือเจาะร่องระบายน้ำออกไป พรวนดินเปิดดินรอบนอกให้มีอากาศหรือการเติมเข้าไปในโคนต้นแล้วก็ใช้อินทรีย์วัตถุร่วม เพื่อที่จะให้เกิดการปรับโครงสร้างดินใหม่ เมื่อเราปรับแล้วส่วนโครงสร้างหลัก ดินแถวนี้จะเริ่มเปลี่ยนแปลง วัชพืชก็จะเริ่มเปลี่ยนไป จากกรณีที่เป็นตระกูลกกเขาจะหายไปเองโดยธรรมชาติ หญ้าอื่นจะวัชพืชอื่นจะเข้ามาแทนเพราะว่า ละอองดินฝุ่นไม่มี ทุเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับอยากจะย้ำในเรื่องนี้ว่าการวางระบบโครงสร้างในการระบายน้ำนั้นเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่จะช่วย ให้การ พัฒนาของระบบรากถ้าเราเป็นพื้นที่ราบ ในส่วนของ สภาพต้นเป็นปกติเราก็ไม่มีเหตุจำเป็นแต่ถ้าอย่างกรณีในต้นตรงนี้ มีประเด็นสำคัญก็คือมีสภาวะ โรคหงอยสภาพไม่แตกใบอ่อนสภาพทรุดโทรมเราก็อาจจะทำการเจาะร่อง จากร่อง ไปสู่ ร่องไม่ได้เจาะไปที่โคนต้นนะครับหมายความว่าร่องนี้จะทำการขุด ชายทรงพุ่มดึงออกไปด้านนอกไปสู่พื้นที่ต่ำส่วนภายในเราก็จะมีการปรับโครงสร้างนี่คือแนวทางนะครับในการบริหารจัดการมังคุดเพื่อที่จะให้เขานั้น เจริญเติบโตเป็น ปกติ แล้วก็ให้ผลผลิตในปีการผลิตถัดไปนี่คือคำตอบสาระในคลิปนี้สวัสดีครับ